สอนใช้ Canva นะครับ วันนี้พูดเรื่องใส่กรอบรูปภาพหรือว่ารูปที่มันเป็นเฟรมนะครับ ถ้ามันเป็นเฟรมเพื่อนๆมันจะอยู่ในหมวดของกรอบนะเพื่อนๆอยู่ในกรอบแบบนี้แล้วก็จะเป็นรูปแบบเนี้ยนะครับ รูปแบบเนี้ยเป็นวิวแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นวงกลมบ้างละสี่เหลี่ยมบ้างละมือถือบ้างละอันนี้เขาเรียกเป็นเฟรมนะครับ สามารถลากรูปมาใส่ได้เลยนะครับอ่าเช่นเราเจอกรอบแล้วเนาะต่อมาเราเลือกลากนะครับ มาวางนะครับ ลากกรอบไปวางนะครับเนี่ยลากมาปุ๊บอ่ะมันก็จะได้กรอบแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็คลิกนะครับ ลากรูปภาพนะครับ ไปวางในกรอบก็เลือกรูปมาเนี่ยเลือกรูปมาเขาก็ดึงเข้ามาในกรอบ มันก็จะมาอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมในวงกลมแบบนี้เลยก็เอามาตกแต่งต่อได้เลยนะครับ แบบนี้อ่าอันนี้เขาเรียกว่ากรอบนะครับ ส่วนมุกที่ผมชอบใช้บ่อยก็จะเล่นแบบเอามือถือมาแล้วก็เอาแบบแคปหน้าจอรูปมือถือก็ใส่เข้าไปในกรอบรูปมันก็จะสวยอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่เป็นเพียงแค่นะครับหนึ่งทริคง่ายๆนะครับ ของหนังสือ Canva บวก เอ ไอ นะครับ มือใหม่แนะนำมากๆเลยนะครับ จัดไปเล่มนี้ใหม่สุดในออฟฟิศผมแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ให้นะจ๊ะ